ประเทศที่คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า ขึ้นชื่อว่าเกาหลีใต้ในสายตาของคนทั่วโลกคงจะเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและสื่อบันเทิง เพราะเกาหลีใต้มีทั้งความสำเร็จของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำมากมาย เช่นซัมซุง LG และฮุนได รวมไปถึงวงดนตรี เช่นวง BTS วง Blackpink และภาพยนตร์รางวัลออสการ์อย่างปรสิต ความสำเร็จเหล่านี้ทำให้เกาหลีใต้เติบโตเร็ว ส่งผลให้ประชากรในประเทศโดยเฉลี่ยร่ำรวยขึ้น แต่คนเกาหลีใต้กลุ่มหนึ่งกลับบอกว่าประเทศตัวเองเป็นเหมือนนรก ถ้าเลือกได้ก็ขอไปใช้ชีวิตที่อื่นดีกว่า ตำแหน่งในระดับโลกของเกาหลีใต้นั้นไม่ได้มีแค่ด้านที่สดใส แต่ยังมีด้านที่เราอาจจะยังไม่รู้ เช่น อัตราการเกิดของประชากรของเกาหลีใต้นั้นน้อยที่สุดในโลก อัตราการฆ่าตัวตายมากเป็นอันดับ 4 ของโลก สัดส่วนของคนมีรายได้น้อยสูงเป็นอันดับ 2 ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว ถึงแม้ว่าเกาหลีใต้จะเติบโตอย่างรวดเร็วในด้านเศรษฐกิจ จนกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวย และมีชื่อเสียงระดับโลก แต่มันก็มีปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองควบคู่ไปกับการเติบโตนั้นด้วย โดยคนรุ่นใหม่กว่า 75% มองประเทศตัวเองไม่ต่างจากนรกเลย และสาเหตุที่ทำให้พวกเขามองแบบนั้นก็มีหลายปัจจัย เริ่มต้นที่ระบบการศึกษา ประเทศเกาหลีใต้มีระบบการศึกษาที่ดีติด 5 อันดับแรกของโลก และคนเกาหลีใต้มีระดับการศึกษาสูงติด 5 อันดับแรกของโลก แต่นั่นไม่ใช่การศึกษาในลักษณะเดียวกันกับประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการศึกษาฝั่งยุโรป แบบฟินแลนด์ ที่เรียนวันละไม่กี่ชั่วโมงและเน้นการสร้างประสบการณ์ชีวิตนอกโรงเรียน นักเรียนเกาหลีใต้ในช่วงหลังเลิกเรียนส่วนใหญ่ต้องกวดวิชาถึงราวเที่ยงคืนทุกวัน เพราะค่านิยมในสังคมบ้านเกิดมองว่าการศึกษาคือสิ่งสำคัญที่จะกำหนดชะตาชีวิต เหล่านักเรียนจึงต้องแข่งขันกันสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุด เรียนต่อให้ถึงระดับที่สูงที่สุด เพื่อที่จะได้เข้าทำงานในบริษัทชั้นนำที่ให้ค่าตอบแทนสูง แต่กลายเป็นว่าตลาดแรงงานในความเป็นจริงกลับเล่นตลกกับความทุ่มเทของนักศึกษาเหล่านี้ เป็นเพราะว่าจำนวนงานที่เปิดรับมีน้อยกว่าจำนวนคนจบใหม่มาก การหางานทำในเกาหลีใต้จึงเป็นเรื่องยาก แม้จะจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังและมีผลการเรียนดีเยี่ยมก็ตาม และยิ่งเป็นตำแหน่งงานที่ดีในบริษัทระดับประเทศ การแข่งขันก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก และบริษัทเหล่านี้ยังคงเติบโตได้ดี แม้ไม่ต้องจ้างคนใหม่เพิ่ม นั่นเลยทำให้1 ใน 4 ของคนเกาหลีใต้ที่อายุน้อยกว่า 30 ปีไม่มีงานทำ ปัญหาที่ตามมาก็คือ คนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพจึงเลือกไปทำงานในต่างประเทศแทน ซึ่งประเทศที่เป็นที่นิยมก็ได้แก่ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ และออสเตรเลีย และด้วยสภาพสังคมที่ทำให้คนเกาหลีใต้เหนื่อยหน่ายและหมดหวังกับการใช้ชีวิต พวกเขาจึงเรียกประเทศตัวเองว่า นรกโชซอน ซึ่งโชซอนเป็นชื่อราชวงศ์สุดท้ายของเกาหลี เพราะมองว่าการใช้ชีวิตในเกาหลีใต้ไม่ต่างอะไรกับอยู่ในนรกนั่นเอง เมื่อพวกเขาเผชิญกับความมืดรอบด้าน ตัวเลือกการออกไปศึกษาไปทำงานและสร้างตัวในต่างประเทศ จึงกลายเป็นเป้าหมายของคนรุ่นใหม่ ซึ่งพวกเขาเข้าใจดีว่าไม่มีที่ไหนในโลกที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสบาย แต่อย่างน้อยก็ยังมีโอกาสที่ดีกว่า มีความหวังที่มากกว่า การควานหาโอกาสจากประเทศบ้านเกิดของตัวเอง และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คนรุ่นใหม่ในเกาหลีใต้รู้สึกเหนื่อยและสิ้นหวัง ว่าพวกเขาจะต้องทนอยู่ในประเทศนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ เพราะเขาเกิดในช่วงที่ประเทศกำลังพัฒนาเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจของโลก สวนทางกับพ่อแม่ของพวกเขาที่เติบโตและทำงานในช่วงเวลานั้น แรงกดดันจากการเรียนและทำงานหนัก และความไม่เป็นธรรมแปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกเศร้า หมดหวังและเหนื่อยสำหรับคนคนหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตในสังคม ทำให้พวกเขาอยากหนีออกจากนรกที่เป็นบ้านเกิด